ผ้าปูที่นอนเย็บไม่ยากนะคะ ใครที่อยากจะเย็บผ้าปูที่นอนไว้ใช้เองเนี่ย ก็สามารถตามคลิปนี้ได้นะ เดี๋ยวอันค่ะจะเอาวิธีการที่ง่ายมากๆเลยมาให้ดูนะคะว่าวิธีการของอันนะคะ อันวัดแบบไหนบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปวัดที่นอนของตัวเองก่อนเนาะ ว่าความกว้างความยาวค่ะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อย่างของอันนะคะ ก็จะเป็นที่นอนอยู่ที่ 3.5 ฟุตนะคะ ที่นอน 3.5 ฟุต เวลาที่เราค่ะวัดเนี่ยเราค่ะก็จะต้องวัดแบบ โดยรอบนะคะ เดี๋ยวอันขอวาดตัวอย่างให้ดูก่อน หน้าตาของที่นอนก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เนาะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแบบนี้นะคะ เวลาที่เราวัดอะค่ะ เราค่ะจะวัดโดยรอบนะคะ วัดโดยรอบคือวัดรวมในส่วนที่เป็นความสูงตรงนี้ด้วย เราจะไม่ได้วัดแค่ส่วนของด้านบนอย่างเดียวนะคะ คือจากเตียงค่ะ หรือว่าจากพื้นอะวัดตรงนี้มาเนาะ แล้วก็วัดมาเลยว่าเท่าไหร่ แล้วก็วัดมานะคะ แบบนี้ รวม ความสูงฝั่งด้านบน แล้วก็รวมความสูงนะคะ ฝั่งด้านล่างด้วยนะคะ แบบนี้เท่าไหร่ วัดแล้วได้เท่าไหร่นะคะ ก็จดเอาไว้ อย่างของอันน่ะ เป็นเตียงเป็นที่นอนนะคะ 3.5 ฟุต ก็คืออันน่ะวัดได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ไม่ใช่ประมาณหรอก วัดแบบเป๊ะๆเลยนะ ได้อยู่ที่ 100 นะคะ 100 นิ้ว จากตรงนี้นะ จากด้านล่างนะคะ จากพื้นฝั่งหนึ่ง แล้วก็โยงสายวัดมาค่ะ มาหาพื้นอีกหนึ่งฝั่งเนี่ย ก็จะได้อยู่ที่ 100 นิ้วนะคะ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งความกว้างค่ะ ก็เหมือนกัน ในเมื่อ ฝั่งเนี้ยเราค่ะวัดจากตรงพื้นขึ้นมาเนาะ ด้านข้างเนี่ยค่ะ แนวขวางเนี่ยก็คือทำเหมือนกันนะคะ วัดจากพื้นค่ะขึ้นมานะคะ แล้วก็วัดโดยรอบ มาถึงพื้นอีกหนึ่งฝั่งนะคะ วัดได้เท่าไหร่ อย่างของอันค่ะ ก็จะได้อยู่ที่60 นิ้ว 64 นิ้วนะคะ นี่เลย 64 นิ้ว อันนี้คือ ความสูงค่ะอยู่ที่ 100 นะคะ คูณ 64 นิ้ว นี่ค่ะ เราค่ะจะไม่ได้ตัดผ้านะคะ อยู่ที่เท่านี้เป๊ะเนาะ เราค่ะจะวัดแบบวัดเผื่อออกไปนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยอีก 2 นิ้วนะคะ ก็อย่างเช่น 100 นิ้วก็จะได้อยู่ที่ 102 เนาะ 102 นิ้ว คูณกับ บวกไปอีก 2 นิ้วค่ะ ก็คือ 66 64 65 66 ก็เป็น 66 นิ้วนะคะ นี่เลย ก็สรุปแล้วของอันเนี่ย อันนะคะ จะตัดผ้านะคะ อยู่ที่ 102 คูณ 66 นิ้วนะคะ คือด้วยความที่พื้นที่อ่ะ มันไม่พอในการที่จะตัดผ้าให้กับเพื่อนๆดูแบบละเอียดอ่ะ เพื่อนๆอ่ะก็ คำนวณวัดไว้ก่อนว่าเท่าไหร่นะคะ กว้างคูณยาวว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็ตัดผ้ามาค่ะ ให้มันได้เท่านี้ ให้มันได้ตามที่เราอะค่ะ ได้วัดเอาไว้เนาะ แต่อย่างของอันอะ ที่นอนค่ะ 3.5 3.5 ฟุตนะคะ เนี่ยกว้างยาวก็อยู่ที่ 102 คูณ 66 คือมันจะแตกต่างกันนะคะ บางทีอะที่นอนของเพื่อนๆอะความสูงตัวนี้ค่ะ ดูว่าความสูงเท่าไหร่มันอาจจะไม่เท่าอันเนาะ ให้ไปวัดเอง เพราะบางทีแบบเพื่อนๆคิดว่าที่นอนของตัวเองอะ 3.5 ฟุต แล้วก็มาเอา ความสูงอะค่ะของอันว่าเอาเท่านี้เป๊ะ เดี๋ยวมันอาจจะไม่เป๊ะเนาะ ก็ให้ไปวัดของตัวเองเนี่ยเพื่อความชัวร์ วัดจากพื้นขึ้นมา โยงมาอีกฝั่งหนึ่งได้เท่าไหร่ ก็สรุปแล้วได้เท่านี้เนาะ เดี๋ยวไปตัดผ้ากันค่ะ พอหลังจากที่ตัดผ้ามาเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาพงริมผ้านะ คืออันนะคะจะพงริมผ้าในส่วนที่ แค่เราตัดนะคะ ถ้าเกิดว่าของเดิมเนี้ยคือริมผ้าค่ะ เขาแบบไม่ได้ลุ่ยแบบนี้นะคะเนี่ย ริมผ้าที่แบบมันเรียบร้อยมาแบบนี้ อันก็จะไม่ได้พงริมนะ อันจะพงแค่ในส่วนที่เราค่ะได้ตัดออกมานะคะ มันจะได้กันลุ่ยนะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยขอบริมของเขาเดิมเนี่ยก็คือปล่อยตามเดิมนะ มันไม่ลุ่ยอยู่แล้ว นี่ค่ะ คือจุดนี้นะคะ จุดที่อันตัดเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวอันก็จะโพงแค่ในส่วนนี้เท่านั้น มาถึงขั้นตอนของการขีดวัดมุมนะคะ ก็คือผ้าเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ ก็ให้เราค่ะ พับมุมนะคะ พับมุมทั้ง4อะค่ะ ให้เป็นแบบนี้ก่อน นี่นะคะ อันนี้คือมุมผ้าเนาะ ทั้ง4มุม จับมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จับมาแบบนี้ แล้วก็จากนั้นนะคะ ไปวัดในส่วนของความสูงนะคะ ของ ตัวที่นอนค่ะ ว่าที่นอนของคุณเนี่ยสูงเท่าไหร่นะคะ ก็ไปวัดมาก่อน แล้วพอได้ความสูงมาค่ะ อย่างของอันน่ะ ความสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ อันก็จะเผื่ออีกสักครึ่งนิ้วก็คือเป็น 12.5 นะคะ นี่ค่ะ มาวางแบบนี้ ถ้าเกิดว่าของคุณค่ะ ที่นอนคุณสูงแค่ 10 คุณก็ไล่มาแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ 10 แล้วก็เผื่อไปอีกครึ่งนิ้ว อย่างของอันก็คืออยู่ที่ 12 ใช่ไหมคะ นี่เลย 12 อันก็จะให้อยู่ที่ประมาณ 12.5 ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็จากนั้นขีดเลย นี่นะคะทำแบบนี้ ก็คือทำทั้งหมดนะคะ4มุมเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะคะจะต้องเย็บ เพื่อที่จะเข้ามุมนะ เข้ามุมที่นอนนะคะ ผ้ามันจะชิ้นใหญ่หน่อย มันจะจับยากนิดหนึ่งนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทำกับพื้นได้ก็ทำกับพื้นเลยนะคะ มันจะง่ายกว่า อันนี้ด้วยความที่อันอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ก็เลยจะต้องมาวางบนโต๊ะแล้วก็ อัดคลิปไปด้วย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแนะนำให้วางกับพื้นเลยค่ะ มันจะสะดวก ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ 12.5 ก็ไล่มาเลย คือเส้นไหน อันนี้อยู่ที่ประมาณเท่านี้นะ ก็ขีดเลยค่ะ ขีดเป็นเส้นตรง ทั้ง4มุมนะคะ ก็คือทำเหมือนกันเลยค่ะ ขีดวัดแบบนี้ แล้วพอเราค่ะขีดวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะไปเดินเส้นเย็บค่ะ ตามอันนี้นะคะ ที่เราได้ขีดเอาไว้ ส่วนเกินอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดทิ้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเย็บให้เสร็จ4มุมก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆมีจักรโพ้งก็ใช้จักรโพ้งนะคะ ในการโพ้งริมตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ตัดธรรมดาก็ได้ค่ะ ในการเย็บดูให้ดีนะคะ ว่าอันไหนคือด้านนอกด้านในนะ เราจะเย็บจากฝั่งด้านในนะคะ จับตรงมุมนะ ให้ ตรงกันแบบนี้ ให้สามเหลี่ยมอะค่ะ มันชนกันแบบนี้พอดี เราก็ไล่ขึ้นไปนะคะ เย็บตามเส้นที่เราขีดเอาไว้ได้เลย ผ้ามันจะผืนใหญ่หน่อยนะทุกคน มันจะเย็บยากนิดนึง เพราะว่า มันจะต้องดูว่าส่วนไหนมันคือ ส่วนมุมอะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันนะคะจะใช้เป็นยางยืดเส้นเล็กนะคะ เย็บโดยรอบค่ะ ของชายผ้าปูที่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียางยืดอยู่ที่บ้านไม่เยอะนะ ก็ใช้เท่าที่มีก็ได้ค่ะ เรานะคะเย็บแค่ตรงมุมก็ได้วัดออกมานะคะ จากในส่วนของที่เป็น มุมอะค่ะ วัดออกมาประมาณ1คืบ ฝั่งละ1คืบนะคะ แล้วก็ใส่ยางแค่ตรงมุมก็ได้เหมือนกัน แต่อย่างของอันน่ะ เนื่องจากว่ายางยืดอันนี้อันไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แล้วก็มันเหลือเยอะ อันก็เลยจะเย็บนะคะ โดยรอบเลย เพราะว่าผ้าปูที่นอนอันเดิมของอันนะคะ คืออันซื้อของโตโต้มานะคะ เขา เย็บยางยืดอันนี้ค่ะ โดยรอบเลย อันว่ามันโอเคมากๆนะคะ มันทำให้แบบผ้าปูที่นอนน่ะตึงมากๆเลย อันก็จะใส่นะคะ โดยรอบ ก็ง่ายมากๆค่ะ เอาผ้าปูที่นอนนะคะ วางแบบนี้นะ เราค่ะจะใส่ยางยืดจากในส่วนของด้านในนะ เนี่ยค่ะ เราก็วางยางยืดแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวอันปรับมุมภาพนิดนึงค่ะ จะได้เห็นชัดๆ นี่เนาะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ดึงยางปกติเลย แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เลยเราก็จะได้ ตรงชายของผ้าปูที่นอนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมียางเนาะรัดโดยรอบเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวอันจะไป คลุมที่นอนก่อนเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆค่ะไปดูว่าพอหลังจากที่เราค่ะเย็บออกมาแล้วเนี่ยมันจะสวย แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ